จะเอาคนพี่หรือว่าคนน้องก็ได้ พี่ได้ทั้งหมดเลย
เหรอ
ใช่
ปิ่นคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ก็ใช่สิ
เหรอจ๊ะ
ใช่
ปิ่นอยากได้เหรอ ปิ่น น่ารักจริงๆเลย ปิ่น แต่นบอะมีความคิดเห็นที่ตรงข้ามกับปิ่นนะสิ เพราะฉะนั้นนบขอยื่นคำขาดนะ การครั้งนี้นบเป็นคนฆ่าพลราชตาย มันก็เป็นสิ่งของนบ นบจะทำอะไรก็ได้
เฮ้ย เราเป็นพี่น้องกันนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะปิ่นนะ ปิ่นนั่งอยู่เฉยๆ ลำไย
รำคาญ
นี่ สองพระธิดานางยักษ์เนี่ย จะขอตัวกับปิ่นสักครู่นะ เดี๋ยวนบอะจะพาสองพระธิดาเนี่ยกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่
นบ
ในฐานะเมียของนบ นบ ส่วนพระปิ่นทองพร้อมด้วยพี่เหมือนพี่ขุนอยู่ที่นี่ ซ่อมเรือให้เสร็จ ถ้านบกลับมาแล้วเรือยังไม่เสร็จ สามคนเนี่ยได้เห็นดีกับนบแน่
มานพ
นบ ไม่ต้องไหวแล้ววะ
เฮีย